ครับก็สวัสดี FC นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็งดตกปลาก่อนนะครับ พามาชม คอกวัวนะครับ อันนี้เป็นบ้านหรือคอกวัวกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตาแกไม่อยู่นะครับแกบอกว่ามาถ่ายได้เลยนะครับ คอกวัวที่ลงทุน น้อยมากนะครับ แกบอกแกมีเสาอันนี้ เป็นเสาปูนแค่9ต้นนะครับ แกก็ทำไม้ต่อเอานะครับไม้อยู่ในสวนแกทั้งหมดนะครับ แกเลื่อยเองนะครับ โอ้โห กระเบื้องมือสองนะครับราคาแผ่นละ7 บาท8 บาท ก็จะมีซื้อเสาปูนนะครับ แกบอกเสาปูนเนี่ย ประมาณเมตร 20 9ต้นนะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีแค่ตะปู ส่วนปีกไม้ที่เหลือก็เอามาแอมอย่างนี้นะครับ เหลือจะให้วัวออกมาเดินเล่นบ้างนะครับ รอบเลยนะครับ สวยงามนะครับประหยัด ลดต้นทุนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีไม้ในสวนของตัวเองนะครับ สังเกตกระเบื้องนะครับ มือสองนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับตอนนี้ก็มีวัวอยู่3ตัวนะครับ แกเพิ่งจะเอามาลงได้แค่ประมาณ2 เดือนนะครับ2 ถึง 3 เดือน นี่นะครับ ช่องให้กินหญ้า <laughs> อยู่ใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ อุ้ยอุ้ย นะครับ คอกหญ้าก็ทำ เป็นปีกไม้นะครับกับ ก็เอาไม้ไผ่มากั้นนะครับไม่ให้ปีกไม้มันบาดคอแค่นั้นเอง กางมุ้งเขียวให้ด้วยนะครับ ตะข่ายเขียว กันยุงกันแมลงนะครับ แกบอกโอ้ คอกนี้ก็ประหยัดนะครับดู เป็นแบบเลื่อนเข้าเลื่อนออก นะครับ ส่วนคอกนี้ก็จะมาเก็บนะครับ เก็บขี้วัวนะครับ โอ้แกทำเข้าท่าเลยนะครับ เลื่อยเข้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ มีเอาธงสีอะไรมา ห้อยนะครับ ประดับประดาสวยงามนะครับ เสียดายแกไม่อยู่นะครับ ก็เลยขออนุญาตแกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์อะไรผสมบามันหรือเปล่า แต่จุดสำคัญเราให้เห็นว่าคอกวัวนะครับ ทุนน้อยๆนะครับ ถามแกตอนตั้งเสาแกก็ให้ ลูกชายมายกแค่เสาช่วยนะครับแกก็ตั้งเองทำเองนะครับแกเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นไม้ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในสวนแกเลื่อยเอง โอ้โห เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็คือแกบอกว่าถ้าวัวมีที่อยู่ใหม่ก็ ตรงนี้ก็สามารถดัดแปลงเป็นบ้านได้เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับปีกไม้ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับกั้นไว้ เพื่อให้วัวออกมา เดินเล่นโดนแสงนะครับ ตอนนี้มีอยู่3ตัวนะครับ โอ้โห เสาเป็นต้นเป็นต้นเลยนะครับไม้เป็นต้นเป็นต้นนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ทำแบบโบราณนะครับเป็น เหมือนวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรสลัก นะครับ3ชั้นก็พอนะครับ เหมือนที่แกทำอยู่ด้านนอกตรงนู้นนะ นั่นแหละ ก็มีที่ให้วัวออกมาเดินเล่นนะครับ ก็มีที่เก็บขี้วัว สวยงามเลยนะครับ ที่คอกเก็บขี้วัวนะครับ โอ้โหไอเดียแกดีมากนะครับ กินได้ทั้งข้างนอกข้างใน นี่เป็นไม้ไผ่หมดนะครับ ตอนนี้กำลังกินหญ้านะครับ แกก็ปลูกหญ้าเนเปียนะครับ แพงกูล่า หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ถามเราเห็นปลูกบอกปลูกไว้เป็น10 ไร่เลยนะครับเพราะว่าเขาจะขยายวัวขึ้นเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ก็อ้วนปึ๊กเลยนะครับ3ตัว นี่ตัวผู้อันนั้นตัวเมียนะครับ อันนั้นแม่มัน แต่น่าทึ่งคอกวัวนี่นะครับ เลื่อยไม้เองว่างั้น มีแค่เสาปูน9ต้นนะครับ เอาเป็นเสาต่อนะครับ ปีกไม้เนี่ยโอ้สวยงามเลยนะครับ เอาล้อมไม่ให้วัวออก นะครับให้ออกมาเดินเล่น นี่นะครับคือ คอกวัว คอกวัวคนรุ่นใหม่วะคอกวัวหรือบ้านนี่แหละครับดู ส่วนรายละเอียดเรื่องวัวยังไม่ได้ถามแกนะครับตอนนี้ให้คลิปนี้ให้ดูเรื่องบ้าน เรื่อง คอกวัวไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับวัว เพราะว่าคอกมันค่อนข้างโล่งนะครับโปร่ง อยู่แบบสบายๆนะครับ <coughs> แต่ก็ตัดหญ้าไว้นะครับทานอย่างเดียว กางมุ้งให้เลยนะครับ ด่างเขียว2ล็อก สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปีกไม้นะครับจะสังเกตว่าเป็นปีกไม้เลยนะครับ ก็มีไม้ไผ่กับปีกไม้ ที่เป็นคอกให้อยู่ ส่วนโครงสร้างข้างบนก็เป็นที่แกเลื่อยเองนะครับ น่าจะเป็นไม้นนทรีนะครับ ล้อมรอบด้วยปีกไม้นะครับ งบประมาณน้อยมากท่านผู้ชมว่ากระเบื้อง น่าจะอยู่ ถึง100 แผ่นหรือเปล่านะครับ ถึงนะ100 กว่าแผ่นนะ แผ่นละ7 บาท8 บาทนะครับ เสาปูน9 ต้นนะครับ และก็ตะปู นอกนั้นก็ใช้แรงตัวเองทั้งหมดนะครับ กับไม้ที่อยู่ในสวนทั้งหมด ไม่น่าจะถึง หลัก 4,000 3,000 4,000 5,000 หรือเปล่า ไม่ถึงหรอกนะครับ โอ้ แต่ก็จะมีค่าแรงพวกเลื่อยนะครับแกเลื่อยไม้เองอาจจะมีค่าน้ำมันอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไม้หน้า2หน้า3หน้า3หน้า5นะครับ แล้วก็เสานะครับ ล้อมรอบด้วยปีกไม้ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้วัวเป็นพื้นที่ให้วัวออกมาเดินเล่นนะครับ ประดับประดาด้วยธงสี เก๋ไก๋ไปอีกแบบ ก็ร่มเย็นนะครับโปร่ง กลายเป็นบ้านได้เลยนะครับ คอกวัวแบบนี้ทุนน้อยนะครับจะเป็นช่างเองด้วยนะครับ นี่น่าจะลูกผสมบามันนะครับ ถามแกตัวนี้4 เดือนแล้วครับ ยังไม่ขายนะครับแกเพิ่งเอามาเลี้ยง แต่ทึ่งนะครับคอกวัวแก ไอเดียนะครับ เนี่ยต้นนนทรีนะครับ ปีกไม้ น่าทึ่งนะครับ ฝีไม้ฝีมือเลยทีเดียวนะครับไอเดียดีนะครับลดต้นทุน ให้ไม้ไผ่นะครับ โครงที่วางก็จะเป็นไม้ไผ่ล้วนๆ นะครับแล้วก็ ด่างเขียว ด่างฟ้านะครับกันแมลงกันยุงให้ด้วยนะครับ ก็เลยเก็บ ภาพนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เผื่อใครอยากเลี้ยงวัวนะครับไอเดียแบบนี้ไม่ต้องทำประตูเลยนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่แค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับแค่ไม่ให้วัวมันชนออกแค่นั้นเองนะครับ3 ชั้น ไม่มีบานพับนะครับ ใช้สูตรแบบ ดั้งเดิมครับโบราณโบราณ แต่สำคัญต้องโปร่งนะครับต้องโปร่งโล่งนะครับ มีพื้นที่ให้วัวออกมาเดินเล่นบ้างนะครับ โดนแสงนะครับ ตอนนี้เรื่องอาหารก็จะถามแกบอกน่าจะเป็นเรื่องของหญ้า เนเปียนะครับกับแพงโกล่าเพิ่งปลูกนะครับ แกบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีฟางมาเสริมนะครับ ตอนนี้ก็จะมี กล้วยด้วยครับต้นกล้วย อาจจะร่วงลงนะครับต้นกล้วยผสมลำให้ด้วยนะครับ ดูแลดีมากนะครับ เข็นคอก็น่าทึ่งเลยนะครับ ใครสนใจอยากเลี้ยงวัวนะครับ ก็เอา ไอเดียคอกไปทำแบบนี้ได้เลยนะครับผม สวยงามเลยนะครับ ไม่ต้องเกะกะนะครับ ไม่มีต้องมีบานพับ ตีเป็นสลักไม้ก็ดึงเข้าดึงออกแบบนี้นะครับ วัวชนก็ไม่ออกนะครับ <laughs> เก๋ไก๋ดีนะครับ ไอเดียของคนโบราณนะครับ โบราณก็จะทำ คอกควายคอกวัวเหมือนเอาไม้กั้นไว้อย่างนั้นนะครับ ข้างหลังก็จะปีกไม้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เป็นปีกไม้ที่แกเลื่อยเอาแผ่นมาใช้นี่แหละครับ เห็นไหมครับ โปร่งโล่งนะครับ ก็มีที่ ให้ตากแดดนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ต้นทุนคือแรงนะครับ งบประมาณน้อยมากนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนึกตามผมก็มีเสาปูนแค่9ต้นนะครับ ส่วนอีก3ต้นข้างในนั่นเป็นต้นไม้ของแกเองเลยฝังลงไปเลยนะครับ ไม่มีเสาต่อ กระเบื้องมือสองนะครับ ถึง เก็บวันอาทิตย์ก็ให้แค่ลูกชายมายื่นกระเบื้องช่วยแค่นั้นเองนะครับ ยอดไอเดียของคอกวัวนะครับ ที่นี่หมู่18นะครับตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ บ้านเหล่าเจริญ ไอเดียฟาร์มวัว โปร่งๆโล่งๆน่าทึ่งนะครับงบประมาณ น้อยมาก ก็เลย เห็นแล้ว น่าทึ่งก็เลยอยากเก็บมาฝากนะครับท่านผู้ชมหรือใคร FC อยากมีเลี้ยงวัวนะครับ เสริม ทำคอกแบบนี้ก็ ไม่เบานะครับ ไม่เลวเลยฝีมือนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเกี่ยวกับคอกวัว บ้านหรือคอกวัวเนี่ย <laughs> สวยงามเลยทีเดียวนะครับโปร่ง สะอาดนะครับ โอเคนะครับผม ก็หวังว่าใครชอบก็นำไปใช้เนี่ย ไปทำกันดูนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ